ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับ ธรรมะสาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับ วันนี้มาพบมาเจอมาเจอกับท่านครับนำธรรมะมาฝากท่าน กรุณาอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe เพื่อ ให้ผู้จัดทำได้มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุขาสังฆสะ สามัคคี ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น ประมุข ของสงฆ์ แล้วก็ ถวายความเคารพ ต่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูป ด้วยความเคารพ ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่าน ซึ่งมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกู แล้วก็คณะผอ.โรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้านสอบต.ทั้งสองตำบล ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่พากันมาร่วมงาน ถวายภัตตาหารเพล หรือโครงการธรรมสัญจร ของคณะสงฆ์ตำบลตะกูตำบลปราสาททอง ของพวกเราในวันนี้ ซึ่งเป็นวัดที่เก้า อีกไม่นาน ก็จะครบโครงการในการ ถวายภัตตาหารเพลเป็นวัดที่สิบ ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง ใหญ่ขเมรคละซีมคละโยโยม ก็ บานรับ เกียรติปีเปรียบกุล เราโสม ตาอ้อยเราเจ้าณตำบล บาน กรอนกระเบิน ติสนาออยดโยม บานสดับ แล้วก็ทางเปรียบกุลอดีต ลูกครู ประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ อดีตเจ้าคณะอำเภอขวาวสินรินทร์เจ้าวาดวัดพนาวรัตนาราม โลกบาลปรับ ตาอ้อย เราเจ้าคณะตำบล บานโมแสดงทรกนงานถวายพระทานเพล นางวัดดาวรุ่ง บางทีเนี่ยก็ อาจารย์ใหญ่มาสอใจโยม ก็มาแตกต่างกับพิธีกร โยมสุรชัยยืนยาว ทุกครั้ง ที่เรามาถวายภัตตาหารเพล เราท่านทั้งหลายจะได้เห็นหลวงพ่ออำเภอ ท่านนั่งเป็นประธาน เป็นประมุข ให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนท่านได้เห็น แต่มาบัดนี้ เวลานี้ สิ่งที่ญาติโยมได้ตั้งจิตตั้งใจ มองไปข้างหน้า ก็ดี เห็นแต่พระลูกวัด เจ้าวาดในเขตการปกครอง แต่หลวงพ่อใหญ่ที่เราได้เห็นทุกครั้งทุกคราทุกอาทิตย์ บัดนี้ไม่เห็นแม้แต่เงา อาตมาภาพคิดอยู่ในใจว่า เหลืออีกนิดเดียวจะครบเทอม ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่โยมตาโยมยายพี่ป้าน้าอา ตั้งใจเข้าสู่โรงเรียนแห่งการทำบุญ ตั้งแต่ วัดแรกคือวัดชั้นเพล จนมาถึงวัดที่เก้าวัดดาวรุ่งและอีกไม่กี่วันวัดกระพุ่มรัฐ ใกล้จะปิดคอร์สใกล้จะปิดเทอม แต่หลวงพ่ออำเภอนั้น ก็จากเราไปก่อน วันที่อาตมาภาพไปเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาล แต่หลวงพ่อฟื้นขึ้นมาเถอะ มีกำลังโครงการเรา กำลังจะปิดคอร์ส การศึกษาเล่าเรียนโรงเรียนสายบุญของญาติโยมสองตำบลใกล้จะปิดคอร์สแล้ว ลุกขึ้น มาพูดมาจาลุกขึ้นมาคุยกัน แต่ทุกสิ่งอย่างก็ไม่มีการตอบสนอง โลกศิษย์ลูกหาที่ไปเยี่ยมต่างก็น้ำตาไหล กันทุกคน แม้แต่อาตมาภาพมาวันนี้ก็เหมือนกันโยม เวลามาก็ได้นั่งคุยสนทนากับท่าน นั่งใกล้เคียงกันคุยสนทนากับท่านตลอด แต่มาบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง มองซ้ายมองขวาว้าเหวไปหมด แต่ก็ไม่เป็นไร นะจะสารงานตรงนี้ นะให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะได้ปรารภได้คุยกัน ก็เหมือนโครงการที่เราทำมาจนเป็นปีที่สิบเจ็ด นะโดยเฉพาะพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธาดา เมื่อปีสี่หก ท่านได้โทรศัพท์ไปบอกพระครูประดิษฐธรรมวัฒน์ แล้วก็อาตมาภาพ แล้วก็พระครูประสาทสุวรรณกิจ ว่าวันนี้ว่างไหม มาฉันเพลที่วัดศาลาเย็นหน่อย ท่านบอกว่าเหงาไม่มีคนพูดไม่มีคนคุย ก็เลยมาแม่ครัวก็จัดเตรียมอาหารเพลไว้อย่างดี และหลวงพ่อพระครูประสุทธิ์ปรารภว่า คุยกับอาตมาภาพแล้วก็พระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ประสาทสุวรรณกิจ ผมเป็นเจ้าหน้าตำบล เราจะทำอะไรให้ตำบลของเราทั้งสองตำบลนี้มีความ สมัครสมานสามัคคีกันซึ่งกันและกัน ออกไอเดียว่าเราจะทำโครงการอะไร หลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์บอกว่า เอาอย่างนี้ไหมหลวงพ่อ เราน่าจะมีการจัดโครงการถวายภัตตาหารเพล ทั้งสองตำบล คือตะกูกับปราสาททอง นะหลวงพ่อพระครูประสิทธิ์บอกว่า เออถ้าทำแบบนี้นี่ผมก็เห็นด้วย จะให้สองตำบลเราเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคี ไม่เฉพาะแต่ตำบลเรา ตำบลใกล้เคียงเขาเห็นเราทำแล้วเขาก็มีความ อยากจะร่วมอยากจะ มีความศรัทธา กับโครงการของเรา นะถ้าจำไม่ผิดก็น่าเป็นปีสี่หกโยมเป็นปีแรกเริ่ม ของโครงการจัด โครงการถวายภัตตาหารเพล นี่แหละคือประวัติความเป็นมา จนจบจนถึงทุกวันนี้ ก็ได้สารงานต่ออย่างที่พิธีกรกล่าวไว้ จากหลวงพ่อพระครูประสุทธิ์ธรรมธาดา พระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ จนมาถึงยุคของอาตมาภาพ ก็โครงการนี้ก็ไม่ได้เลิกล้มก็คือตั้งปณิธานว่า สิ่งไหนที่หลวงพ่อ ริเริ่มยกเสาขึ้นแล้วเราจะทำให้เสานั้น หกล้ม ถ้าตราบใดว่าเสาที่หกล้มนี่เราช่วยกันพยุง ตั้งให้มันตรงขึ้น เหมือนอย่างปัจจุบันเหมือนอย่างเวลานี้ เราจะเห็นว่าความสามัคคีของญาติโยม ทั้งสองตำบลก็ดีได้ยินพิธีกรเสียงเพราะ ฟังแล้วก็สนอหู ญาติโยมที่เดินมาดูก็รู้ว่าคุณไพฑูรย์คุณสุรชัย เขาเป็นพิธีกรประกาศประชาสัมพันธ์ เชิญชวนเชิญ เชิญชวนญาติโยมร่วมทำบุญ ก็เห็นว่าเออเสาหลักที่หลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธาดานี่ ท่านได้ตั้งเอาไว้อย่างตระหง่าน แต่พวกเราในฐานะที่เป็นสาธุชนทุกคนทุกท่านต่างก็ช่วยกันพยุงเสานั้นไม่ให้ล้ม นี่แหละโยมคือเราสารงานต่อ นะ จากหลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธาดา พระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ จนในที่สุดโครงการของเรานี่มาถึงสิบเจ็ดปี และโยมเชื่อไหมว่า บางพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์ของเรา ไม่เคยมีโครงการดีๆแบบนี้ แต่ทุกวันนี้มีทุกตำบล ในจังหวัดสุรินทร์ เขาบอกว่า ได้ไอเดียมาจากคณะสงฆ์ตำบลตะกูปราสาททอง ไปในมหาโยมพระสงฆ์ด้วยกันก็บอกว่า งานเลี้ยงเพลตำบลตะกูปราสาททองที่หลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธดาท่านที่เริ่มโครงการเนี่ย ทำเป็นโครงการเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ความศรัทธาของญาติโยมมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกเริ่มปีแรกจนถึงปีนี้ก็ไม่มีคำว่าลดลง ความศรัทธาและความสามัคคีของญาติโยมก็เพิ่มมาเรื่อยๆบางวัดโรงทาน สามสิบสี่สิบ โรง บางวัดก็เก้าอี้พันสองพันตัวไม่เพียงพอนั่นคือความศรัทธา และความสามัคคีของญาติโยม นี่เช่นอย่างบ้านอำปึลหมู่แปดหมู่เก้า ตมามาทีไรชื่นใจทุกที นะโยมโมกลาก็ออตลอด แต่ปีสมัยตมาโบปีปีสามห้าสามหก สามสี่สามห้าสามหกเดินจุ่มเราพื้น เราประชานโมเขตปึลกล่าวอบอุ่นจัดกลอ เคยความสามัคคีคอนยัดโยมสรมปึล เคยรุ่นแม่รุ่นเอารุ่นใหญ่รุ่นตาคลากกโนคลากกมโน นะแต่ปีสมัยเรา เรือบเราเราเกือบ เราเงียม เราพรม นะโยมโมช่วยงานเปรียบคุณเราอุปชาคือเราพื้นปีเดิมเราก็จากณตำบลตะกุปราสาททอง โมก็เห็นความสามัคคีของชุมชนบ้านอำปึลของเรานี่ ยังเหนียวแน่น เกาะกันแน่นเหมือนข้าวเหนียว โยมก็เคยใบตะเนิบ ใบกระสายไปโบเจบางทีบางครั้งเวจะโรย เวจะแตกกระจาย แต่ใบตะเนิบ เปลี่ยยังจะหอยก็ตามยังตะนำก็เจีย มันจะเหนียวแน่นเกาะกันแน่น เป็นปันเป็นก้อนเป็นกลุ่มอะไรก็ไม่มีคำว่าแตกสลาย ก็เหมือนโครงการที่เราจัด โครงการธรรมสัญจรเช่นเดียวกัน ความสามัคคีของชุมชนก็ดี ความสามัคคีของตำบลสองตำบลก็ตาม เราก็จะเห็นว่าอุปมาเหมือนข้าวเหนียว จับกันเป็นก้อน จับกันเป็นกลุ่ม นิยัตโยมข้าวเหนียวนี่เป็นหลักธรรมะให้เราคิด นะว่ามีความเหนียวแน่น ปึกแผ่น ไม่มีคำว่ากระจัดกระจายไม่มีไม่มีคำว่าแตกกระจาย มันเบียนใส่กระไดก่อนการเบะจะกระจายโยม นะเยิงก็รวมตัวคเนียนี่เคยนิยมเขานิยมเวลามีงานมีการอะไรแล้วแต่ สิ่งที่ทิ้งไม่ได้นั่นคือข้าวต้มต้องเอาข้าวเหนียว นะโยก่อตะเนิบหมู่ไปซ้อม นะโยมสังเกตนะงานอะไรแล้วแต่นี่เยังจะโจลนุ่มได้จีซอมมันบาน แม่กี้มันโยกอมะลิมวิ่งซ้อม แม่กี้มันโยกอไซบรีมวิ่งซ้อม แม่กระเตราเน้นไว้แต่กอตะเนิบมวิ่งซ้อมโยม งานทุกงานแล้วแต่เราจะเห็นความปึกแผ่นความแน่นเหนียว ความสามัคคีต่อชุมชน นะโยมยังเคยหลักธรรมะบอนเตรเกอร์ หมื่นซอมเป็นตัวอย่าง นะโยมความหนักแน่นความปึกแผ่นเหนียวแน่นตลอด ได้เจ็ดโยมสรมปืนหมู่ที่แปดหมู่ที่เก้า นี่ตมามาคุยมือโฆษกพิธีกร ในประกาศประชาสัมพันธ์เลยคิดอยู่คำหนึ่งที่ คำหนึ่งที่ญาติโยมอาจจะเคยได้ยินจะเคยได้ฟัง มีเขาแต่งคำโคลง จะเป็นคำโคลงก็ดีเป็นคำกลอนก็ตาม เขาบอกว่า ถ้าอยากจะไปดูคนสวยให้ไปที่เมืองเหนือ ถ้าอยากจะดูสาวนาเกลือต้องไปที่สมุทรสงคราม ถ้าอยากจะกินข้าวหลามต้องไปที่ นครปฐม ถ้าเราอยากจะกินนมต้องไปที่หนองโพ ถ้าอยากจะกินส้มโอรสหวานหวานรสอะไรต้องไปที่นครชัยศรี แต่ถ้าเราอยากจะมาดูคนดีๆทำบุญดีๆมาดูที่วัดดาวรุ่ง แล้วก็ชุมชน ดาวรุ่งตรงนี้ยง นั่นแหละคือทุกคนมางานนี่ต่างคนต่างก็ตั้งจิตตั้งใจมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน ต่างคนวันนี้วันงานที่สำคัญหมู่บ้านเรา เข้ามาด้านซุ้มประตูมี โยมแต่งตัวสวยๆสวยด้วยหน้าตาไม่พอสวยทั้งด้านจิตใจ ยืนรับ รอรับคณะสายทานศรัทธายกมือไหว้พร้อมกัน สวัสดีครับสวัสดีค่ะ คนที่เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยได้ยินเสียงคำนี้เนี่ยอู้โยม ดีใจมีกำลังใจ นะ แต่งตัวก็วันนี้ต่างคนต่างมาโชว์กัน นะมาโชว์ในเรื่องชุดไม่พอมาโชว์ทางด้านหน้าตา โชว์ทางด้านหน้าตาไม่พอเรามาโชว์ความสามัคคี นี่ญาติโยมทั้งสองตำบลเรานี่ มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันซึ่งกันและกัน จนตำบลข้างๆก็บอกว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ ให้ดูคณะสงฆ์ตำบลตะกูตำบลปราสาททองให้ดูคณะศรัทธาตำบลตะกูตำบลสองเป็นตัวอย่าง ในการจัดกิจกรรมนี่ แต่ละปีไม่เคยมีคำว่า หมด นะก็มีแต่เพิ่มมาเรื่อยๆบางทีบางครั้งอาตมาภาพนี่โยมมาถามเลยนะ ปีนี้จัดอีกไหม อยากให้โครงการนี้มีไปเรื่อยๆ หนึ่งเราได้สมัครสมานสามัคคี ในชุมชนสองเราได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีทั้งสองตำบลของเรา เนี่ยตำบลใกล้เคียงเขาบางตำบลเขาก็ทำมาก่อนแต่ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนของพวกเรา บางตำบลเขาก็ริเริ่มนะโครงการนี้มีทุกที่โยม นะไม่ว่าแต่ภาคไหนๆเขาก็จัดกัน อย่างอาตมาภาพเนี่ยมีเพื่อนที่อยู่จังหวัด แถวเชียงรายแถวลำพูนก็มีการจัดเหมือนกัน นะวันก่อนนี่หลวงพ่ออำเภอเมืองลำพูนนี่ส่ง รูปภาพมาว่ามีการถวายภัตตาหารเพลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา บางบางคนก็บอกว่าเพิ่งจัดมาได้สามปีสี่ปีห้าปี อาตมาภาพก็เลยส่งของ จังหวัดสุรินทร์ของเราไปเกือบคณะสงฆ์ตำบลตะกูปราสาททอง ส่งไปก็ว่าของผมสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ ท่านเขามองว่าอู้ทำไมคนเยอะจังท่าน แสดงว่าฝั่งโน้นนี่ความศรัทธาความสามัคคีนี่เหนียวแน่นกันมากเลย นี่แหละญาติโยมความดีทุกอย่าง ตั้งแต่หลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธาดา ท่านเริ่มจัดมานี่ยกให้โยมทั้งหมด ยกให้โยมทั้งหมดเพราะอะไรเพราะหนึ่งความสามัคคีเป็นเลิศ ความประเสริฐเป็นกลาง นะญาติโยมเราจะเห็นตรงตรงจุดนี้ร้อนแค่ไหนโยมโบกโยมพัดแค่ไหนแต่ใจของญาติโยมนั้น เงียบสงัดนิ่ง นะโยมนั่นคือโยมให้ความสำคัญ โครงการที่เราจะทำขึ้นมา เนี่ยอย่างวันนี้เนี่ยดูไปหน้าตาแต่ละคนบางคนดูหน้าตาแก่ๆ พอวันนี้นี่ความว่าแก่กลายเป็นหนุ่ม บางคนไม่มีกำลังเรี่ยวแรงไม่มีกำลังวังชา แต่พอถึงวันงานนั่นหนากลับมีเรี่ยวมีแรงเพราะอะไรเพราะฉันอยากจำบุญ นิยตโยมบางคนก็เห็นหลวงพ่อโสมนี่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เนาะ รายละ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ก็มีห้าร้อย หกร้อยก็มีโยม นั่นคือเราเห็นความสมัครสมานสามัคคี นะของพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักษาความสามัคคี แบบนี้กันตลอดไปเปรียบเสมือนว่า เกลือรักษาความเค็มชั้นใดก็ฉะนั้น นะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนท่าน อยากให้พวกเรานั้นมีความสมัครสมานสามัคคีเช่นอย่างวันนี้ มีนิทานอยู่นิทานหนึ่ง มีบุคคลบุคคลหนึ่งนี่อยู่ในหมู่บ้าน ด้วยกัน โนสระเสรจุมคเนีย แต่สระเสรกิเธอกิจการเกี่ยวกับก็มันโซไอความร่วมมือ นะโยมคือสระเสรบางกลุ่มเขามีความสามัคคีแต่คุณเองพยายามไวประเม เบ ออยกิเจออยเบประเมจัดจันปีออยกิโจลมโนกลุ่มคนคุณเอง แต่ในที่สุด อาพงกิเมียนความสามัคคีกิเธอไว้กิประสบความสำเร็จ โตตรากิเมียนผู้เมียนพื้นเมียนคนีคเนียจำนวนโซนเจริญ เธอไว้กิก็พร้อมเพรียงคเนียงานก็เรียบร้อยวันสองวันก็เสร็จ แต่อันเนี้ยจำยุยงยุใหญ่ตะแคงรั่วโยม มันโจรกลุ่มกี ระบอสราลก็เมียนากิจุย ระบอถุงวนก็เมียนากิจุย จนในที่สุดมนุษย์หนองสระมันเมียนากินับหน้าที่ตามเมียนากิเรียบโรยม กลายเป็นมาหัวเน่าในกิทานย่อยม ในเทยนายมในที่สุดนิทานมอนเตรก็เลยหาท่า คลุนเองเมียนใส่กระไดเย่อหยิ่งเมียนใส่กระไดมันโจรกลุ่มมันโจรพักมันโจรพวก สะเสรกิเมียนความสมาสมานสามัคคีแต่คุณเองก็ ตั้งตนเป็นใหญ่มันเมื่อเคยความสามัคคีก่อนสะเสร พอแต่วันดีขึ้นดีก็ประเทศคุณเองเมียนการเงียรยม มันเมียนาตบีดนะมุยเมียนตะบไดนางประปน นายมปีเรีย นะเมียนตะบไดนางประปนเท่าก็มันสำเร็จยม เนี่ยสรนเสรกี่เคยกี่กระเดิดผ่านเนี่ยสรนเสรเคยกี่กระเดิดผ่าน นายมนั่นนี่ความสามัคคีมันเป็นดีได้ยม หาแต่บริษัทในยังทเวยเบเฮ้ยนี่จบเลยยม อย่างโครงการที่เราทำนี่มันเหนียวแน่นอยู่แล้วนายมก็คือโยมทุกหน่วยงาน บ้านวัดโรงเรียนและราชการ ผนึกบวกกำลังเข้าหากันซึ่งกันและกันจนเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ นะเมื่อวันก่อนในอำเภอกินอำเภอท่านปรารภว่าโอ้ ไม่นึกไม่ฝันว่าโยมเยอะขนาดนี้บ่หลวงพ่อ แต่ทุกวัดท่านคุยกับหลวงพ่ออดีตเจ้าหน้าอำเภอพระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ว่า เยอะทุกวัดเลยท่านนายนายอำเภอ นี่ท่านมาเห็นท่านปลื้มท่านดีใจ นะเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่เรามาวันนี้ญาติโยม ความสุขมันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ทุกคนนี่ทิ้งความทุกข์ไปหมด ความเหน็ดความเหนื่อย ไม่มี มีแต่ความสุข เพราะทุกคนนี่มองไปมีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าเตอหน้าตานี่แต่ละคนนี่อู้ยม นะที่อาตมาภาพว่าคนไหนที่รู้ว่าตัวเองแก่กลับไม่แก่ คนไหนที่รู้ว่าตัวเองไม่มีกำลังวังชากลับมีกำลังวังชานั่นคือความสุขที่เราได้ทำบุญ พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ท่านั้นไม่พอเราได้เห็นญาติโยมมาจากตำบลปราสาททองโอ้เห็นหน้าตากันบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะพวกเราให้ได้เห็นหน้ากันแบบนี้ทุกปี นะนั่นคือความภูมิใจความ สะดวกความสบายใจใช่ไหมญาติโยมเราได้เห็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ เราเห็นเจ้าภาพโรงทานก็มีหลายโรง นะเจ้าภาพ ถวายพระสงฆ์ก็มีหลายเจ้าภาพ นั่นคือเราจะเห็นว่าโครงการที่พระเดชคุณหลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธดาจนมาถึงยุคของหลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์จนยุคของอาตมาภาพ อาตมายกให้พระเดชคุณหลวงพ่อพระครูประสุทธธรรมธดาเป็นปูชนียะ บุคคลที่ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา ที่อาตมายกย่องครูบาอาจารย์ว่าอะไรเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ตั้งเสาหลัก โครงการนี้ขึ้นมา ทำให้โครงการของท่านนี่ แตกก้านสาขา ความศรัทธาของญาติโยมก็มีเยอะความศรัทธาของญาติโยมก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ อาตมาภาพ ได้รับฉันทานุมัติจากหลวงพ่อพระอธิการโสม นะแต่จริงวันนี้มีเรื่องที่จะ พูดให้ญาติโยมฟังหลายเรื่องแต่เพราะว่าอย่างที่ ญาติโยมได้เห็นข่าวคราวการมรณภาพ ของหลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์ นะซึ่งทำให้คณะสงฆ์ในอำเภอ ต่างก็ นะเสียดาย พระกำลังพัฒนา อย่างดีเพราะฉะนั้นก่อนที่อาตมาภาพจะจบ การแสดงพระธรรมเทศนา ดังที่สุภาษิตขึ้นว่าสุขาสังคสะสามัคคีเราเห็นแล้ววันนี้ความพร้อมความสามัคคี ของอุบาสกอุบาสิกา ชุมชนตำบลตะกูตำบลปราสาททองและก็ชุมชนวัดดาวรุ่ง ขอให้ญาติโยมได้รุ่งเรืองไปข้างหน้า ขอให้ญาติโยมได้มีความศรัทธาอย่าท้อถอย มีอะไรก็แล้วแต่ ดังที่นักบัณฑิตและท่านนักปราชญ์หลายคนว่าว่า เกลืออยู่เรือนเหนือ โล บ้านอยู่เรือนเหนือเกลืออยู่เรือนใต้ นะโยมสิ่งนี้เอาไปใช้แต่โยมหลักธรรมะ มันเป็นปริศนาประหยัดธรรมว่า บายโนตุตะบงเมลโนตุเจิง เมียนโอยหอยเนียโตหอยเนียโม เท่าโครงการนี้เป๊ะเลยโยม นะเข้าโครงการนี้อย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นก็ให้เราตั้งจิตตั้งใจ ให้ดีโครงการนี้ ถ้าเราพูดไปคือตอนนี้เราเรียนใกล้จะจบหลักสูตรแล้ว ปีนี้นะโยม นะหลักสูตรก็คือรออีกจะได้ไปสอบในเรื่องของการฉลองบุญในวันที่ อะไร สิบห้าตุลาคมที่วัดดาวรุ่ง เพราะฉะนั้นก็ขอให้โยม สุตุลาคมขออภัยโยม ตุลาคมอ่า เดี๋ยวแล้วโยมอืม สิบห้าตุลาคม ให้จบหลักสูตรให้โยม ไปเรียนเราเรียนมาแต่ ครั้งแรกมาก็จนให้จบเทอมจบจบเทอมนะโยม เพราะฉะนั้นก็สุดท้ายนี้ก็ฝากว่า งานพระทานเพลิงศพหลวงพ่อพระครูประดิษฐ์ธรรมวัฒน์อยากให้ญาติโยม ไปส่งท่านครั้งสุดท้ายในวันที่สิบเอ็ด ตุลาคม ในที่เรามาเห็นหลวงพ่อท่านนั่งเป็นประธานตลอด แล้วก็ตอนนี้อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าญาติโยมท่านใด อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพ สวดทักษิณานุประทาน ก็ไปแจ้งความจำนงได้นะโยมกับโยมสุรชัยก็ดี หรือแจ้งกับ หลวงพ่อโสมก็ตาม นะรองตำบลก็ได้โยมนะเพราะว่าเราในฐานะที่เป็นสัทธรรมิก แล้วก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา นะเราก็ ช่วยกันเห็นความสมัครสมานสามัคคีของพวกเราในวันนี้แล้วนี่ต่างก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ นะเพราะฉะนั้นฝากฝังไว้ให้ญาติโยมสาธุชนก็ไปร่วมงานของท่านเป็นเจ้าภาพสวดพิธรรม ทุกคืนได้ยิ่งดี เจ้าภาพทอดผ้าก็ได้เจ้าภาพ ทัศนานุปทานก็ดีสิ่งที่สุดท้ายก็คือวันที่สิบเอ็ดก็อย่าลืมไป ส่ง หลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย งานพระราชทานเพลิงศพในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเพราะฉะนั้นในท้ายท้ายสุดนี้ธรรมภาพมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะ ให้กับญาติโยมสาธุชนทุกท่านขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้บังเกิดแห่งพระรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนท่าน ที่มาร่วมในวันนี้ จงมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกโรคหมดภัย คิดถึงสิ่งใดก็ทรงความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยพรสี่ประการนั่นคืออายุวันนะสุขะพละทุติภาราตรีการเอวังก็มีด้วยประการละชนี
นะโม้ ตัสสะ